วิ่งเข้าห้องน้ำ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ ป้ามาถึงแล้ว มาแล้วมีปิ้งอะไรถือมา เฮ้ยใคร มามาใครใครใครอะไรวิ่ง <laughs> วิ่งหาใคร มามาเอามาเอามาไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไรเขาก็วิ่งตาม
ป้ามันคืออะไร
โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> เอ้าใคร
ไอ
เอ้า
เอา
เอ้ามาจากไหนนี่
โอ้
โอ้มารับมินหน่อยอ่ามินน้อยขึ้นแล้ว
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
โอ้
จักตัวใดเกียร์ว่างจักตัวใดเกียร์เดิน
<laughs>
ขึ้นรถ้
โอ ย โอ้มึงหูจักฮอดแกว่างแกเดินมานี่
พี่น้อง
อืมอ่า ผู้โดยสารคนแรก
จับดูเลยจับมันด้วยจับลงจับลงนะ
ผู้โดยสารผู้โดยสาร
สารก่อนจ้า
อ้าวอ้าวอ่ะ bye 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 แล้ว bye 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 bye
โอ้ยพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยไม่ยังว่าอยู่ทำไมป้าตื่นเต้นอะไรโอ้โหที่ไหนได้
ไอ้เปมันได้มันจะเข้าหน้าประตู
เหรอสิบ่ท่านไอ้เปมันสิบ่ท่านบ้าบ้านนา
ไม่ลงเหรอไม่อยากลงโอ้โหตุ๊กตุ๊กนี้ก็น่าจะมาไว้ใช้
อ้าวอ้าว
ใครมา
แต่ประกอบได้ยังมันลด
เอาเห็นเปรี้ยวยังอ่ะ
โอ้กระทบคิว
เห็นเปรี้ยวยังเห็นไหมเห็นเปรี้ยวยังเปรี้ยวมาแล้วเห็นยังเห็นกันยังเปรี้ยวเมื่อกี้เปรี้ยวมาเปรี้ยวปวดขี้วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วลูกไปแล้วเปรี้ยวอยู่ห้องน้ำ
<laughs> ไม่เห็นแม่
ใครตักเบียร์ใครมัดเบียร์ให้ดีเนาะ
<laughs> อ่า
โอ้ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
โอ้น่ารักครูผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครูผู้หญิง
อ่ะผู้หญิงเขาบอกงี้
สวยไหม
นี่ครูถักเปียสวยมาก
สวยไหม สวยไหม
ครูสวย
เลย
บอกบอกบอกลุงนี้
ไหม
เอ้ย
ลุงนวัดนี่สวยไหมคุณครูนะลูก
ครูสวยไหม
ครูถักเปียให้สวยมากเลยมินน้อยนะคะ
ครูสวยไหมลูก ไปแล้วไปแล้วมานี่มาเร็วมามานี่ก่อน มามาแล้ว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 
ทำท่าทำท่าจะไป
เอ้ยไปไปไปเที่ยวกันดีกว่า
ยกกระบะขึ้นรถ
เอ้วานอนเขามีงานอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ
มีมีทุกอย่างเลย
เฮ้ยจะไปเที่ยวจะไปเที่ยวงาน
ฮะเออ
เขามีงานเขามีงาน
มา
โอ้อยากไปเที่ยวงานจังเลย เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินตามเลยดู
โอ้ โอ้
ไปแล้วไกล
รับผิดชอบด้วย
เดี๋ยวลุงพลพาไปนะเดี๋ยวลุงพลพาไป
อย่านะลุงอนุวัฒน์รับผิดชอบด้วย
ไปแล้วถามที่ลุงพลไปไหม เอ๊ะไปไหม
ให้ให้ลุงไปไหมให้ไปไหม
ไปแล้วไปหาลุงพลแล้วไป
ไปไหน
ไปหาลุงพลไปเที่ยว
อยากไปไหนครับ อยากไปไหน ไปซื้ออะไรอ่ะนี่ไงเต็มมืออยู่นี่ ไม่พอเหรอ อันนี้ไม่พอเหรอ ไม่พอเหรอ
เสียงเสียง
พี่อนุวัฒน์ มาทาง วิ่งมาถึงเหมือนกัน
อ๋อ
โอ้ขับเร็วเนี่ย ออกวัดตะวันออกวัดได้เพียง
อันนี้นะ
อ๋อผมไปไปที่อื่นมา
อ๋อ
ผมมาถึงนานแล้ว
เอาแล้วกกอกกลับไปแล้วบอก โอ้ยสวนทาง
กลับไปแล้ว เขาพาเดี๋ยวมืออะไรจะเขามือตอนเลย
เหรอ
ไม่รู้เขา ไม่รู้ว่าเขาออกไปตอนไหนออกไปแต่เช้าออกไปแต่พี่นะ
บอก
แต่เขาไปอยู่ พุ่น แต่ไม่รู้ว่าเขากลับตอนไหน
ถึงแล้วถึงไหนแล้วบ่อนถึงไหนแล้ว
จักโทรเบิ่ง
ยังไม่ถึงหนองแวงหรอก โทรยังไม่ถึงหนองแวง
อืม
จะได้
เนี่ย
อ๋อเราจะฝากบินน้ำมัน ว่า ยิงซิลิโคนก่อน
เอาลุงไม่ได้เติมน้ำมันบ่หรือว่ามันลดเอง โอเค นี่ไงเกียร์น้ำมันอยู่นี่
เปิดยัง
เดี๋ยวยังยัง
เดี๋ยวจะบอกก่อนเดี๋ยวจะลงคลิปนั่นแหละ เกียร์ไม่ว่าง
ได้ เอาขนมลูกขนมเนี่ย ขนมเนี่ยลูก
เอาเฮ้ยเกียร์ไม่ว่าง
เกียร์ว่าง
มาจะแยกออกแต่ก่อนมันไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นั่น
ดึงเบรกมือลง อืมเบรกมือตีนตีน
ระวังหลานนั่นแหละไม่ได้อะไรหรอก
ตีนเห็นบ่ตีน
จับไปดีนะคะจับหนูนะ
นี่นะ
เออกดลง
จับค่ะ หนูนะจับขา เอ้
อื
ยจอยแค่เท่า
มกดมั่วไปหมด
ไอ้มันจะมีว่าแล้วเดี๋ยวเอิญแล้วก็จะไปเพิดนะ
ว่างยัง
ยัง
ไม่ว่างว่างก็ไม่ติด
เกียร์ว่ามันมายากหรอ โอ้โห จะไปเที่ยวเหรอคะ
ยิ้มใหญ่เลย
นั่นที่สองแล้ว
ชอบมากเลย
เอามันติดแล้วไงเมื่อกี้เห็นไหม
อืม
ลองไปยัง
ถูกแล้วถูกแล้วอย่าไปปิดอย่าไปดับมัน
คนไปไหนมา
อ่าเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไปไหน
หลานถามน่ะ
เกียร์สามนั่นน่ะเอาตัวขึ้น กดขึ้นกดขึ้นนิดนึงกดนิดนึงเออเนี่ยสตาร์ททีนี้
โอเค
ได้ยินไหมหูน่ะ
ไปรับเปรี้ยวไง
สตาร์ท เออไปลุกทหารมา
จะไปดีจะไปดีจะไปดี
เดินหน้าถ้าถอยหลังคือตัวนี้ ถอยหลังกดลง แต่เวลาเดินหน้าดึงขึ้นถ้าจะเดินหน้า
จับจับดีๆจับไปแอนไว้จับไปแอนไว้
ถ้าจะเดินหน้าดึงตัวนั้นขึ้น
ไปแล้ว
เอาออกที่ครับมันหล่น ดึงขึ้น ตัวสั้นน่ะ
เนี่ยได้ เนี่ยได้
เวลานั้นกดลงมันมันเข้าเกียร์เกียร์สองยาว
อันเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ได้ใช่ไหม
ระวังหลาน
ถึงหลานเด้อ
พาชิ่งมากพาชิ่งมาก
ตำแจ่วก่อน
นี่ครบแปดนาทีแล้วย่า
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกอกด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปให้ถึงสี่นาทีด้วยนะคะ สวัสดี